จำนวนสมาชิกของเซตจำกัด อ่ะมาขึ้นจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะคะ ว่าเราจะสามารถหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด ได้ยังไง อ่ะที่ผ่านมาก็คือมันจะมีสองแบบก็คือมีสมาชิกแต่ละตัวมาให้ อ่ะแล้วเราก็หา การดำเนินการเสร็จแล้วเราก็เช็คว่าผลลัพธ์มีกี่ตัว ใช่ไหม แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือบอกจำนวนสมาชิกมาเลย เราก็วาดแผนภาพนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือตัวที่ ไม่ได้บวกไม่ได้บอกตัวตรงกลางมา ซึ่งมันวาดแผนภาพไม่ได้ ก็เลยต้องหาตัวตรงกลางก่อน ใช่ไหมคะว่าตัวตรงกลางคืออะไร ซึ่งตัวนี้ครูให้เป็นการบ้านเนาะครูพาหาตัวตรงกลางออกมาให้เสร็จ แล้วเราก็ลงสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เป็นแผนภาพออกมาแล้ว สามารถตอบคำถามในข้อ หนึ่ง จนถึงข้อ แปด ได้เลยอ่ะอันนี้อยู่ในการบ้านของเราใช่ไหมคะอ่ะทีนี้วันนี้จะมาเอาแบบข้อย่อยๆ ที่เขามาเอามาให้ ดูว่าเขาให้ตัวตรงกลางมาไหม ถ้าเกิดเขาให้ตัวตรงกลางมา เราสามารถวาดแผนภาพแล้วตอบได้ อ่ะหรือใช้สูตรเลยก็ได้นะคะ หรือใช้สูตรเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสูตรของสามเซตอ่ะอย่างข้อแรกเนี่ยเขาให้ตัวตรงกลางมาหนูสามารถวาดแผนภาพก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่ต้องวาดแผนภาพก็ได้นี่ มันมีครบทุกอย่างใช้ ใช้สูตรก็ได้นะคะ สูตรของสามเซตก็คือ จาก เอ็น เอ union B union C นะคะ จะเท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น เอ intersect C ลบ เอ็น บี intersect C อ่ะบวกกับ เอ็น เอ intersect B intersect C ซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในไหน อยู่ในโจทย์ลูก อ่ะก็คือมันจะเอาเดี่ยวๆมาบวกกันแล้วลบคู่ๆแล้วก็บวกตัวที่ซ้ำกันสามตัว ซึ่งข้อนี้เขาถามหาจำนวนสมาชิกของ เอ็น เอ union B ก็คืออ่าถามหาตัวนี้เลย อ่ะทีนี้ตัวนี้เราก็ไล่ไปตั้งแต่เอา เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ซึ่ง เอ็น เอ คือเจ็ด เอ็น บี คือสี่ เอ็น ซี คือเจ็ด มันก็จะเป็นเจ็ดบวกสี่บวกเจ็ด แล้วก็ไปลบ A intersect B ซึ่งมีอยู่สองตัว อ่าลบ A intersect C มีสี่ตัว ลบ B intersect C มีสามตัว แล้วก็บวกด้วยตัวสุดท้ายก็คือ เอ็น เอ intersect B intersect C มีสองตัว ซึ่งทุกอย่างอยู่ในโจทย์หมดแล้ว ใช่ไหมลูกเนี่ยอยู่ในโจทย์หมดแล้ว อ่ะทุกตัวก็แค่แทนค่าแล้วก็บวกเลข เราก็จะได้คำบวกลบเลขได้คำตอบตรงกลาง ได้คำตอบว่า A union B union C คืออะไร อ่ะเจ็ดบวกสี่ได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกสี่ได้เท่าไหร่ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เจ็ดบวกสี่
สิบเอ็ดค่ะ
อ่าสิบเอ็ดบวกเจ็ด
สิบแปดค่ะ
สิบแปดลบสอง สิบแปดลบสอง
สิบหก
สิบหก สิบหกลบไปสี่
สิบสอง
สิบสองลบไปสาม
เก้า
เก้าบวกสอง
สิบเอ็ด
โอเคแสดงว่า เอ็น เอ Union B Union C มีอยู่สิบเอ็ดตัวนั่นเอง ใช้สูตรนี้นะคะ อ่ะในขณะเดียวกันไม่ได้ถาม เอ็น เอ Union B Union C แต่ให้มาเลยว่าเป็นสิบห้า ใช้สูตรเหมือนเดิมลูก อ่ะใช้สูตรเหมือนเดิมก็คือจาก เอ็น เอ Union B Union C เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น เอ intersect C ลบ เอ็น บี intersect C บวก เอ็น เอ intersect B intersect C เดี๋ยวตอนสอบครูเขียนเขียนสูตรให้ไม่ต้องกลัวว่าจำไม่ได้นะ อ่ะ เราไปดูที่ เอ็น เอ Union B Union C นี่เป็นสิบห้าเขาให้มาแล้วเอามาแทนค่า อ่ะแล้วก็ เอ็น เอ เอ็น บี เอ็น ซี อยู่นี่เอามาแทนค่า เก้าบวกเจ็ดบวกหกอ่ะ ลบ เอ็น เอ intersect B คือตัวที่เราถามหาก็คือตัวนี้ อ่ะ เอาลงมาก่อน ลบ เอ็น เอ intersect C มีอยู่สาม B intersect C มีอยู่สามก็ลบสามลบสาม บวก เอ็น เอ intersect B intersect C คือหนึ่ง เราก็จัดการได้ว่า ลบย้ายลบ เอ็น เอ intersect B อะค่ะมาฝั่งนี้มันจะกลายเป็นบวก เอ็น เอ intersect B เท่ากับเก้าบวกเจ็ดบวกหกอ่ะอันนี้ย้ายจากลบไปบวกแล้วเนาะลบสามลบสามบวกหนึ่งย้ายสิบห้าที่บวกอยู่ฝั่งนู้นย้ายมาลบฝั่งนี้ แล้วก็คิดเลขออกมาก็จะได้ เอ็น เอ intersect B ว่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วลูก บวกเลขสิบวกลบเลขเลย เก้าบวกเจ็ดบวกหกลบสามลบสามบวกหนึ่งลบสิบห้า ได้หนึ่งอ่ะ ลองเช็คนะว่าใช่หนึ่งไหม เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองลบสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าลบสามเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสิบห้าเป็น เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ดลบสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
โอเค อ่ะ ได้สองแล้วนะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ตอบสอง เพราะว่าเขาถามหาตัวนี้พอดีเนาะ ถามหา เอ็น เอ intersect B พอดี ถัดไป เอ็น เอ intersect B เป็นสอง อ่ะ ให้ตรงกลางมา แล้วก็บอกว่า เอ็น เอ union B เป็นสิบสอง เอ็น เอ กับ เอ็น บี เท่ากัน ด้วยความที่ เอ็น บี กับ เอ็น เอ เท่ากัน แล้วเขาถามหาว่า A ลบ B เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้เราจะได้ว่าสูตรสองเซต อ่ะ สูตรสองเซตจะสั้นกว่าสูตรสามเซต ก็คือ เอ็น เอ union B จะเท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ ลบนะ ลบ เอ็น เอ intersect B แต่ด้วยความที่ว่า เอ็น เอ กับ เอ็น บี เท่ากัน ดังนั้นถ้าเราแทน เอ็น เอ union B เป็น สิบสอง แล้วก็แทน เอ็น เอ บวกกับ เอ็น บี แต่แทน เอ็น บี เป็น เอ็น เอ ก็ได้ เพราะว่ามันเท่ากัน อ่ะ แล้วก็ลบตรงกลางก็คือ เอ็น เอ intersect B เป็น สอง อันนี้คือโจทย์ให้มา ย้ายลบสองไปเป็นบวกสอง สิบสอง บวกสอง เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น เอ ได้ สอง เอ็น เอ ได้ สอง เอ็น เอ นะ แล้วทีนี้ สิบสอง บวกสอง เป็น สิบสี่ ลูก สิบสี่ เท่ากับ สอง เอ็น เอ อ่ะ เราก็ย้าย สอง ไปหาร ก็จะได้เป็น สิบสี่ หารด้วยสอง คือ เอ็น เอ สิบสี่ หารสอง ก็คือได้เท่าไหร่ลูก สิบสี่ หารด้วยสอง ได้เท่าไหร่ สิบสี่ หารด้วยสอง เป็น เป็นเท่าไหร่คะ สิบสี่หารด้วยสองเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดหรือเปล่าคะ
โอเค เป็นเจ็ด สิบสี่หารด้วยสองเป็นเจ็ด แล้วทีนี้ เอ็น เอ กับ เอ็น บี เท่ากัน แสดงว่า เอ็น บี ก็ต้องเป็นเจ็ดเหมือนกัน เราก็มาวาดแผนภาพ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามหา เอ็น เอ ไม่ได้ถามหา เอ็น บี แต่แต่เขาถามหา เอ็น เอ ลบ บี เราลงตรงกลางก่อน ตรงกลางก็คือ intersect intersect เป็นสอง สองใส่ตรงนี้ แล้ว เอ็น เอ มันเป็นเจ็ด เอ็น เอ ก็คือทั้งวง A ถูกไหมลูก เนี่ย ตรงนี้เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นลงไปแล้วสอง ตรงนี้ต้องเหลือห้า เอ็น บี กับ เอ็น เอ เท่ากัน N บี ก็ต้องเป็นเจ็ด ซึ่งลงไปแล้วสองเหมือนกัน ก็ตรงนี้ก็ต้องเหลือห้า อ่ะ แล้วทั้ง U มันเป็นสิบสอง ทั้ง A union B เป็นสิบสอง ก็ครบใช่ไหมคะ แต่เขาถามหาแค่ A ลบ B A ลบ B ก็คือส่วนที่เป็น A ไม่เอา B หรอก ก็คือส่วนนี้ ดังนั้น เอ็น เอ ลบ B มีอยู่ห้าตัว มีอยู่ห้าตัว นะคะ โอเค ต่อไป เขาให้ เอ็น เอ intersect B มาว่าคือหนึ่ง ให้ เอ็น เอ union B คือเก้า แล้วก็บอกว่าจำนวนสมาชิกของ A มากกว่าจำนวนสมาชิกของ B อยู่สองตัว อ่ะ แสดงว่า เอ็น เอ จะเท่ากับเอา เอ็น บี บวกไปสอง เพราะว่า เอ็น เอ มากกว่า เอ็น บี อยู่สองตัว แล้วเขาบอกว่า เอ็น เอ กับ เอ็น บี มีเซตละกี่ตัว จาก เอ็น เอ union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B โจทย์ให้มาว่า เอ็น เอ union B คือเก้า แต่ เอ็น เอ เราวิเคราะห์แล้วว่า เอ็น เอ คือ เอ็น บี บวกสอง เราก็แทนด้วย เอ็น บี บวกสอง บวกกับ เอ็น บี เอ็น บี ก็คือ เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B โจทย์ให้มาเป็นหนึ่ง เราก็จะได้ว่า เก้า เท่ากับ เอ็น บี บวก เอ็น บี เป็น สอง เอ็น บี สองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง ก็จะได้ เก้า ลบหนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็น บี เก้าลบหนึ่งเป็นแปด แปด เท่ากับ สอง เอ็น บี แปด หารสองก็เป็น สี่ แสดงว่า เอ็น บี คือสองตัว แต่ เอ็น เอ มากกว่า เอ็น บี อยู่สอง อ่ะ ก็แสดงว่าต้องเอาสี่ไปบวกสอง ได้หก นี่คือ เอ็น เอ นะคะ พอเราได้ครบทุกอย่างแล้ว เราลองมาวาดแผนภาพ โอ๊ย ไม่ต้องวาด เขาถามหา เอ็น เอ กับ เอ็น บี ลูก ใช่ไหม เอาเขาถามหา เอ็น เอ เอ็น บี แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น N เอ็น บี มีสี่ตัว เอ็น เอ มีหกตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ถามแค่ว่า เอ็น เอ กับ เอ็น บี มีอย่างละกี่ตัวเนาะ อ่ะ ถัดไปข้อเก้า ข้อเก้าเขาบอกว่าเซต A และเซต B มีสมาชิกร่วมกันจำนวนหนึ่ง ก็คือ เอ็น เอ ลบ B เป็นหนึ่ง เอ็น บี ลบ A เป็นสอง เอ็น เอ union B เป็นแปด แสดงว่า intersect กันได้เท่าไหร่ อืม ถ้าเป็นแบบนี้วาดแผนภาพเอาอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ ก็คือว่า อ่ะ A B มันจะอยู่กันแบบนี้ อ่ะ ตรงกลางคือส่วนที่มันซ้ำกันที่เรากำลังจะหา โจทย์ถามหา ก็คือถามหาตรงกลางว่า เอ็น เอ intersect B เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือถามตรงนี้ ส่วนซีกตรงนี้ คือส่วนที่เป็น A ไม่เอา B และซีกตรงนี้คือส่วนที่เป็นเอา B ไม่เอา A อ่ะ ซึ่ง A ลบ B เนี่ยเป็นหนึ่ง B ลบ A เป็นสอง แต่ทั้ง A union B ต้องเป็นแปด ตอนนี้หนึ่งกับสองบวกกันได้เท่าไหร่ลูก
สาม
สาม แสดงว่ามันขาดไปอีกเท่าไหร่ถึงจะครบแปด
ห้าค่ะ
ห้า ห้าก็คือส่วนที่มันทับกันนั่นเองนะคะ ดังนั้น เอ็น เอ intersect B เท่ากับห้าตัวค่ะ อ่ะ อันนี้คือตัวที่มันใช้มีตัวที่ใช้สูตร แล้วก็ตัวไหนที่วาดแผนภาพได้ก็วาดเลย จะได้ไม่ต้องใช้สูตรนะคะ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่เขาให้มา โอเคไหมคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวครูจะไปพาไปดูในนี้ อันนี้เราเคยทำไปแล้ว อ๋อ เราเหลือแค่ขึ้นโจทย์ปัญหาถ้างั้นนะคะ อ่ะ ก่อนครู เอ่อ ครูจะเอาโจทย์ปัญหาเก็บไว้ก่อน ครูจะให้หนูทำโจทย์สไตล์แบบนี้ก่อนนะคะ โจทย์สไตล์แบบนี้มันจะอยู่ การบ้านครั้งที่สอง อันนี้จะอยู่ในการบ้านครั้งที่สอง หลังเรียนเสร็จเดี๋ยวครูอัพไปนะคะ แต่ครูจะเกริ่นนำไว้ให้ก่อน ก็คือว่าตรงที่เป็น เอ็น เอ อ่ะเขาให้มาเป็นหกใช่ไหม เอ็น บี ให้มาเป็นแปด เอ็น ซี เป็นแปด เอ็น เอ intersect B คือสี่ เอ็น บี intersect C คือห้า เอ็น เอ intersect C คือสาม แล้วก็บอกว่าทั้ง U ทั้ง U คือเป็นยี่สิบ สิ่งที่เราไม่รู้คือตรงกลาง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก่อนคือหาตรงกลางให้เจอ เราต้องหา เอ็น เอ intersect B intersect C ก่อนนะคะ โดยหาจากอะไรหาจากสูตร จาก เอ็น เอ union B union C อ่ะ เท่ากับ เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ แต่ลบ บวก เอ็น ซี ก่อน ลบ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น เอ intersect C ลบ เอ็น บี intersect C บวกกับ เอ็น เอ intersect B intersect C หาจากสูตรนี้ ทีนี้เราก็จะได้ว่า เอ็น เอ union B union C โจทย์ให้มาคือ สิบสาม เอ็น เอ คือหก เอ็น บี คือแปด เอ็น ซี คือแปด A intersect B คือสี่ A intersect C คือสาม A B intersect C คือห้า ตรงกลางกำลังจะหานะคะก็จะเป็น สิบสาม เท่ากับ หกบวกแปดบวกแปดได้เท่าไหร่ก่อนลูก หกบวกแปดบวกแปดได้เท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง แล้วยี่สิบสองลบไปสี่
สิบแปด
สิบแปดลบไปสาม
สิบห้า
สิบห้าลบไปห้า
สิบค่ะ
สิบอ่าก็จะเป็นสิบบวก N A intersect B intersect C ย้ายสิบไปลบออกจากสิบสามได้เท่าไหร่ลูกย้ายสิบไปลบออกจากสิบสามเหลือเท่าไหร่คะอ่าเหลือสามทีนี้พอเหลือสาม สามคือตรงกลาง inter A intersect B intersect C คือตรงกลางอ่ะเราไปวาดแผนภาพวาดแผนภาพ A B C ตรงกลางคือสามแล้วหนูก็ไปใส่คู่ๆแต่อย่าลืมว่าทั้ง U เนี่ยมีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยมันมันมีในวง A B C อยู่แค่สิบสามนะแสดงว่าอยู่ข้างนอกเจ็ดนะสิบสามกับเจ็ดรวมกันเป็นยี่สิบเราไปลงเติมตัวเลขพวกนี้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 แล้วก็ไปแรงเงาส่วนที่เป็น B ลบ A complement ลงตัวเลขที่เหลือให้ครบแล้วก็ไปหาว่า N A B ลบ A complement มีกี่ตัวจากรูปนี้นะคะอ่ะครูทำให้จนจะเสร็จเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะอยู่ในการบ้านที่สองนะคะคนไหนที่ยังไม่เข้าไปส่งงานใน Classroom ให้หนูเข้าไปส่งให้เรียบร้อยนะคะตอนนี้ใน Classroom มีอยู่แค่ยี่สิบเจ็ดคนเองหายไปอีกกี่คนเนี่ยยี่สิบเจ็ดหายไปสิบสามนะคะเข้าไปเคลียร์ให้เรียบร้อยอันนี้คือการบ้านตัวที่สองนะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันจันทร์เราค่อยมาขึ้นโจทย์ปัญหาโอเคไหมวันจันทร์ขึ้นโจทย์ปัญหานะคะวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะครูขอเช็คชื่อก่อน วันนี้ อัครพัฒน์ คุณพัฒน์
มาครับ
ธีรเดชไปคัดกีฬาเนาะธีรพัฒน์
มาค่ะ
ทิติกร รัตนไตรธนิน
มาครับ
ยานวรุษณัฐพล นพดล
มาครับ
อนันต์สิทธิ์
มาครับ
ชุนหการ จตุรวิทย์ ธนกฤษ
มาครับ
ณัฐกร ชัยชัยฤทธิ์ อินทัศน์
มาครับ
ชลิตา
มาค่ะ
จารุพร พุทธชาติ
มาค่ะ
แพรพานทอง ทิติมา ขวัญชนก
มาค่ะ
สุขิตา อดิภา
มาค่ะ
ยาโนไทย รัชชา พันนิตา
มาค่ะ
กิรติกุล
มาค่ะ
บุญญาพร อัจฉริยาพร ดวงกมล
มาค่ะ
พิชราพร
มาค่ะ
ลักษมี ลัคนา พิษณิพิษณี
มาค่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์เลย เคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูเอางานนี้เข้าในระบบให้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ